งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นายชวลิต คงคาเนรมิต เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกจิตวิทยาการแนะแนว จากวิทยาลัยครูสงขลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รับราชการตำแหน่งครูสอง ระดับสอง ที่โรงเรียนบ้านแหน อำเภอธานโต จังหวัดยะลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพ ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มาจนถึงปัจจุบัน
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดม นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน
หกสิบปีเพียงพริบตาน่าใจหาย เหล่าเรือจ้างต้องวางพายไว้ที่ท่า เฝ้ามองศิษย์อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตา ยังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดี ขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้อง จงคุ้มครองทุกโรคภัยให้หายหนี ให้เกษียณเป็นเกษมเปรมฤดี มีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวัน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี